สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to ช่อง Iris Patcha Channel แล้ววันนี้นะคะ Iris ก็จะมารีวิว นี่นะคะ Iris จะมารีวิวจะดึงจะดึงจะดึงดึงทุกคนเห็นไหมคะ มันคือโมจิชีสนะคะทุกคน นี่มันเป็นอย่างนี้เดิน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 นี่นะคะ เป็นโมจิชีสโอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขั้นตอน เอ เอส เอส เอ็ม อาร์ นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้คือมันแบบมีความแบบเป็นครีมครีมของชีสนะคะ มันเป็นแบบแป้งฟูๆเนาะ แล้วมันก็มาจากฮอกไกโดแล้วมันเหมือนทำมาจากชีสฮอกไกโดเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมาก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 เลยอะค่ะ ชีสสดด้วยนะอ๋อถ้าทุกคนอยากกินนะคะ ก็คอมเมนต์มาเลยนะคะว่าหนูซื้อมาจากร้านไหนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย